สวัสดีค่ะ เซลจิ๊บฮอนด้าอุบลนะคะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้เปลี่ยนที่ประจำการค่ะ นี่เลยวันนี้จิ๊บมาประจำการที่สาขาห้วยคุ้มหรือว่าสำนักงานใหญ่ของเรานะคะ แล้ววันนี้จะมาพบกับรถรุ่นยอดนิยมของเรา เราไปชมกันเลยว่าเป็นรุ่นไหนกันค่ะ และนี่เลยค่ะ วันนี้ที่จิ๊บจะพามาชมมาดูนะคะ และก็ขออนุญาตรีวิวก่อนส่งมอบนะคะ คันนี้เป็น City Sedan หรือว่า City 4 ประตูรุ่น RS นะคะ สีขาวมุก รุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ สีที่ขายดีมากๆเลยนะคะ จะทำการส่งมอบพรุ่งนี้เช้านะคะ ลูกค้าจะเดินทางจากกรุงเทพเพื่อมารับรถด้วยตัวเองเลยนะคะ City 4 ประตูสีขาวมุกนะคะ ไฟหน้า LED แบบนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นประมาณนี้เลย ขออนุญาตค่ะ อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย กระจังหน้าสีดำพร้อมสัญลักษณ์โลโก้ RS นะคะ ไฟตัดหมอกติดตั้งจากโรงงานให้เรียบร้อยนะคะ ด้านล่างเป็นเคปล่าตกแต่งจากโรงงานเช่นกันนะคะ เพราะว่ารุ่น RS จะเป็นรุ่นที่ตกแต่งจากโรงงานนะคะ มีลูกค้าสอบถามมาว่าตรงนี้คืออะไรนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นกล้องมุมกว้างของระบบ Honda Sensing ที่จะช่วยควบคุมให้รถอยู่ในช่องทางเดินรถตั้งระยะห่างจากรถคันข้างหน้า ที่เป็นระบบความปลอดภัยของ Honda Sensing เราจะใช้กล้องมุมกว้างตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกัน เช่นเคยค่ะ เราก็จะแถมสเกิร์ตรุ่น RS นะคะ จะติดตั้งได้เฉพาะคู่หน้าและคู่หลังเท่านั้น เนื่องจากสเกิร์ตข้างจะติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ อันนี้ค่ะที่เราติดตั้งเพิ่ม ส่วนไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะคะ ที่เราติดตั้งเพิ่มก็จะเป็นสเกิร์ตตรงนี้ ล้อแม็กลมดำค่ะ ยางขนาด 16 นิ้วนะคะ 185/60 R16 ค่ะ สเกิร์ตด้านข้างค่ะ อันนี้ก็คือติดตั้งจากโรงงานนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยว ส่วนอันนี้เป็นคิ้วตกแต่งซุ้มล้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่จิ๊บแถมเพิ่มนะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ คู่หน้าคู่หลัง ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มที่ 60% รอบคันนะคะ บาร์หน้าก็ 60% นะ 60% รอบคัน City Turbo นะคะ น้ำมันที่รองรับนะคะ จะเป็น E20 แก๊สโซฮอล์9195 สามารถเติมได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจิ๊บจะเติมน้ำมันให้ลูกค้าณวันที่รับรถเนี่ย จิ๊บจะใช้เป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์95 นะคะ ใช้เป็น 95 นะ สปอยเลอร์ด้านหลังสีดำค่ะ ตรงนี้ก็คือมาจากโรงงานนะคะ มีโลโก้ RS สีดำติดมาพร้อมนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุด ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น Kevlar ครีบฉลามเขาก็จะเป็นสีดำนะ สเกิร์ตด้านหลังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคู่หลังนะคะซ้ายขวา อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ มีแพ็กเกจขัดเคลือบสีให้เคลือบพ่นให้นะคะ แพ็กเกจขัดเคลือบสีอยู่ที่ 12 ครั้ง ส่วนเคลือบพ่นมีถึง 20 ส่วนพ่นกันสนิมมีให้ถึง 20 ครั้งกันเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้รุ่นนี้ก็ขายดีมากๆ โปรโมชั่นก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่ว่าก็อาจจะต้องสั่งจองรถไว้ก่อนนะคะ เนื่องจาก บางช่วงบางจังหวะคือรถเราก็ไม่ได้มีพร้อมส่งมอบเลยนะ ยังไงสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้ก่อนนะคะ ชมด้านในกันค่ะ คิ้วบันไดนะคะ เราจะแถมแบบ LED นะ ก็คือมีไฟแบบนี้เลย ส่วนตรงนี้ค่ะ ตรงข้างๆเบาะฝั่งคนขับ จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ กรณีที่เรานั่งอยู่ในตัวรถ เราจะต้องเปิดฝากระโปรงท้ายจากตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยู่นอกตัวรถ ก็สามารถกดได้จากกุญแจรีโมทตรงนี้ หรือกดจากฝากระโปรงท้ายโดยตรงได้เลยนะคะ แป้นเท้าสปอร์ตเขาจะมาพร้อมกับรถอยู่แล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ ปุ่ม VSA ควบคุมการทรงตัวนะคะ ขณะ รถเข้าโค้งมุดโค้งในกรณีหักพวงมาลัยน้อยหรือมากเกินไป ปุ่มกด Start จะอยู่ตรงก้านไฟเลี้ยวนะคะ ไฟก็ยังเป็นออโต้นะ รุ่นนี้เขาเป็นรุ่นท็อป แต่ว่าไฟออโต้เขาจะมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นอยู่แล้วนะคะ เบาะค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังตะเข็บสีแดงนะคะ มีถุงลมนิรภัยอยู่ตรงเบาะนะคะ อันนี้คือเบาะหนังนะ ซิตี้ไม่มีเบาะไฟฟ้านะคะ ไม่มีปรับไฟฟ้านะ จอขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะ ส่วนออปชั่น คลิปก่อนๆนี้จิ๊บก็แจ้งหรืออธิบายการใช้งานอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าหากคุณลูกค้ายังต้องการข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมระบบ Honda Sensing คืออะไร โหมด ควบคุมเครื่องเสียง หน้าจอใช้งานยังไง พวกนี้สอบถามจิ๊บเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวจิ๊บทำคลิป ให้อีกรอบหนึ่งนะ นี่ด้านหลังค่ะ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวนะคะ เพราะว่ารถรุ่นนี้จิ๊บเคยทำคลิปไปแล้ว ก็จะพาดูอุปกรณ์ตกแต่ง อุปกรณ์ตกแต่งก็จะเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น คิ้วกันสาดคิ้วบันไดกันรอย ฟิล์มก็จะเป็น 3M เกรดเซรามิกให้อย่างดี มีสเกิร์ตนะคะ มีแพ็กเกจเคลือบแก้วเคลือบสีพ่นกันสนิมประมาณนี้นะคะ หลักๆนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นว่าคุณลูกค้าเน้นโปรโมชั่นแบบไหน ดอกเบี้ยต่ำหรือเน้นส่วนลด เน้นเป็นของแถม หรือต้องการโปรโมชั่นแบบไหนก็สอบถามจิ๊บเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าคือโปรโมชั่นเรามีให้เลือกเยอะมาก เยอะมากๆเลย อยากได้ข้อมูลตรงไหนรุ่นไหนใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ก็แจ้งได้เลยนะคะ สามารถรับรถได้ตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นเลยนะคะ คุณลูกค้าสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ